สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพามาชมพุดตานชมพูนะคะ หรือว่าพิงค์บอล ชื่ออื่นก็มีพุดตานสุรินทร์ พุดตานญี่ปุ่น หรือว่าพุดตานน้อยค่ะ ถิ่นกำเนิดของเขามาจากแอฟริกาฮาวาย หรือว่าเกาะมาดากัสการ์ค่ะ อยู่ในวงมาวาเซอีซึ่งก็เป็นเครือญาติกันกับวงของฝ้าย พุดตาน ชบานะคะ ที่รู้จักกันดีในประเทศไทยเรานั่นเองค่ะพามารู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ ลักษณะลำต้นจะเป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่ ความสูงสูงได้ถึง สี่ถึงหก เมตร มีกิ่งก้านเป็นสีเทา หรือว่าเปลือกก็จะมีสีดำ เหมาะสำหรับการปลูกตกแต่งสวนที่มีพื้นที่กว้าง ไม่เหมาะกับพื้นที่แคบ เนื่องจากสูงเยอะขึ้นนะคะ เป็น สี่ เมตร แผ่ชายพุ่มออกไปได้ไกลด้วย ใบมีรูปหัวใจ รูปไข่กว้าง ขอบใบจะหยักลึกออกเป็นสามแฉก คล้ายใบพุดตานหรือใบองุ่น มีขนอ่อนๆปกคลุม ยาวได้ถึง ยี่สิบ เซน ปลายเรียวแหลม เส้นใบจะเป็นรูปฝ่ามือ ห้าถึงเก้า เส้น ก้านใบยาวถึง สิบห้า เซนเช่นกัน ดอกก็จะออกเป็นช่อใหญ่ที่ปลายกิ่ง จะออกแบบช่อกระจุก แยกแขนงคล้ายกับช่อเชิงหลั่น ก้านใบแล้วก็ก้านดอกยาวก็ประมาณ สามถึงห้า เซนหรือมากกว่าเล็กน้อย จำนวนดอกมากใบประดับก็ยาวประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็ร่วงเร็วหน่อย กลีบเลี้ยงมี ห้า กลีบ รูปใบหอก ยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน ดอกจะเป็นสีขาวหรือสีชมพูมี ห้า กลีบ รูปไข่กลับแล้วก็เบี้ยว มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสองจุดห้า เซนติเมตร ดอกตูมจะรูปทรงรีปลายแหลม กลีบเลี้ยงจะหยักพลิ้ว สีขาวสีชมพู ดอกบานเกือบจะพร้อมกัน เกสรตัวผู้จำนวนมากก็เชื่อมติดกันอยู่ที่โคน เกสรตัวผู้จะเป็นหมันรูปแถบ รังไข่จะมีขนยาว ก้านเกสรตัวเมียจะเรียวยาว แยกออกเป็นห้าแฉก จะออกดอกเกือบตลอดทั้งปี มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีผลออกมาเป็นรูปขนาดกลม เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จัดเป็นแคปซูลที่มีขนหุ้มห่ออยู่ค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์ก็ใช้วิธีการตอนกิ่งหรือว่าปักชำกิ่งก็ได้ การเจริญเติบโตสามารถเลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวนะคะ ใช้ดินร่วนปนทรายระบายน้ำดี มีธาตุอาหารดี จะออกดอกได้ทั้งปีชอบแดดจัด แดดจัดออกดอกดกมาก ดอกกลิ่นหอมกระจาย แล้วก็หอมไปไกลด้วย เป็นร่มเงาได้ดีนะคะ นอกจากประโยชน์ในการจัดภูมิทัศน์ของสวนแล้วเนี่ยค่ะ ดอกจะเป็นดอกที่มีแหล่งน้ำต้อยนะคะ ก็คือน้ำหวานจากต่อมน้ำหวานดอกไม้เนี่ยค่ะ เป็นที่ดึงดูดผึ้งแล้วก็แมลงนะคะ ผีเสื้อ น้ำต้อยของดอกดอมิยาเนี่ยค่ะ ก็คือจะออกมากแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย ทำให้สามารถผลิตน้ำผึ้งได้มาก ในต่างประเทศนะคะ มีไวน์พิเศษที่มีชื่อเสียงชื่อว่าดอมิยาไวน์ หมายถึงไวน์ที่มีความหอม นำข้อมูลดีๆมาฝากกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ